สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะพี่เหน่งจะ test รถนะคะ
อ๋อมีเบรกมือป่ะ กดเข้าไปจังหน่อย เอาลงบ่
อ้าว <laughs> รถดับ
ลงสุดบ่ครับ
ลงหรือขึ้นบ่ ว่างั้นนี่มันขึ้นบ่ เอาลงบ่
ก็น่าจะได้ครับ
ลองเบิ่ง
นะคะรถดับแล้วนะคะพี่เหน่ง
รถดับแล้วเนี่ย
ไปเลยทีนี้นะคะ ไปแล้วไปเลย
อ๋อไปแล้ว
ตั้งสตินะพี่เหน่ง <laughs> โอ้ test speed ไปเลยค่ะโอ้ ไปแล้วนะคะ พี่เหน่งลอง อ้น ไปแล้วนะคะ อ้าว ฮะ ได้ ไปแล้ว ฮะ พี่เหน่ง นี่นะคะพี่เหน่ง test นี่ test ไปไกลแล้วนะคะ พี่เหน่งไปถึงไหนเนาะพี่น้อง นี่นะคะโอเคนะคะ มาแล้วนะคะพี่เหน่ง โอ้มาด้วยความสปีดเลยนะคะทีนี้ คล่องแล้วนะคะคล่องแล้ว โอ้ซิ่งมากพี่เหน่ง โอ้ ซิ่งมาก ซิ่งมาก เอาลองแค่นั้นบอก อ๋อถอย
ถอยหลังหมด
จ้าแมนถอยหลัง
อ๋อ
อ้าวพี่เน่ง พี่เน่งสู้สู้
โอ้
<laughs> พี่เน่งว่าเกลือไม่หรอ พี่เน่งเป็นยังไง
โอ้ ก็ไม่ยังเขินไอ เกรงเกรงอยู่นะ
เก่งๆอยู่ใช่ไหม
เกรงเกรงอยู่เพราะว่า
เก่งๆอยู่
มันยังไม่ชินระบบเพราะว่าปกติเรา
อันนี้คือเท่าที่หนูรู้นะคือดันหน้านี่คือดันเกียร์ไปแต่ดันหน้าไป
อืม ไปเรื่อยๆ
เออดันไป
เรื่อยๆจนถึง
ไปเรื่อย
เรื่อยๆแล้วมันคือเกีย
สี่แต่ถ้าเราจะ
ร์มอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะ
ๆครับ
พอเราจะถอยเราก็ถอยทีละเกียร์ทีละเกียร์
ครับ ลองขับหรือยัง
ยังว่าจะลองอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่ไอ้นี่
ยัง เออ เนี่ยล็อก ล็อกเลยเนาะ
ไอแต่ว่ามันตอนเราเปลี่ยนเกียร์นี่เราใส่ยังไงเราใส่ไปเลยเหรอ
อืมใส่
ใส่ไปเลยบอกปูมันบอ
ดันไปเลยใช่ไหม
ดันไปเลย
อืม
แต่ยังไม่ค่อยคล่องจังหวะเท่าไหร่
อืม หนูก็อยาก
ดันไป
อืม
ลองอยู่แต่แบบ
เรื่อย
อืม ก็นี่อยู่นะ
หนูว่ามันก็คล้ายๆมอเตอร์ไซค์นะไหม
คล้ายๆมอเตอร์ไซค์ อืม
เลิศเลิศ
เห็นเห็นนกยูงขับอะไรก็เลยเออ
อืมอยาก <laughs> อ๋อลองอันนี้เลย
ลองตัวนี้ดู เออ เพราะว่าน่าเอาไปใช้ดูอะไรเงี้ย
อืมหนูว่าเนาะ
ก็เลยลองดู
น่าดีนะหนูว่า
อืม
ขนอิฐขนปูนขน
อ๋อนี่มันมีขาสตาร์ทด้วยป่ะเนี่ย
ใช่ใช่สตาร์ทค่ะแบบถ้ามือไม่
เราสตาร์ทมือไม่ได้เนาะมันก็เป็นไอ้ขาสตาร์ทตัวนี้
ใช่ มันก็เก๋
ครับ ไอ้นครสวรรค์บอกอ๋อนี่ล็อกล็อกเลยเนี่ย
แมนล็อกเลย
ล็อกเลยอยู่ โลไฮ
ไอ้ชะโลไอ้อันนั้นก็เวลาขึ้นเขาคนว่า
อ๋อขึ้นเขา
ชะโลก็คือขึ้นเขา ถ้าเราไปนิ่งเลยก็ไม่ต้องใส่อะไรมันเลย
อืม
ที่เพื่อนบอกวันนั้น คนที่เพื่อนเอามาส่ง เออ
เออ
มันดัดแปลงได้ดีเนาะ
เหมือนเป็นไอ้รถ ไอ้ ตุ๊กตุ๊ก
ดำได้
นำได้ด้วย
ดำได้ เหมาะมาก
เออ
ลุงคาชิมาคัก ยังว่าท่านลองอยู่
เอาไปใส่ เอาไปใส่อยู่ว่างเยี่ยม
อืม
อืม
หนูว่าว่างั้นละใส่วังเยี่ยมคือสุดละ
อืม
แบบไปแบบแม่อุ้ยแล้วเพื่อเราอยากไปตึกสะดุ้งอะนะพ่ออุ้ยพาไปนะ
แมนแมนแมน
<laughs> สะดวกสบายเลย ขั้นแบบบ่ใหญ่บ่หยังแบบพอดีพอดี
อืม เออ
พี่เหน่ง
ยัง
เห็นไหม
อะไร
เห็นไหมไปตั้งแต่นู้นแล้วพี่เหน่ง
ก็ว่าจะจับดูปู่ผ่องบอกว่าเอาลองดู ก็เลยได้ขับอยู่เมื่อกี้
หนูว่าจะลองอยู่
โอ้ยาเลย
ทำไมยากเหรอ
เออ
มันยากเหรอลุงจิม
มันดิ้นมันดิ้น
มันดิ่นมันดิ่น
มันดิ้นแบบไหนอ่ะ
ดิ่นอยู่
การกระชากเกียร์เนี่ย
แต่ว่า
มันกระตุกไปเลยเหรอ
เออมือมันติดมือมันต้องแข็ง
ถ้าแขนไม่แข็งแรงนี่ไม่ได้เลย
อืม ถ้าแขนไม่แข็งแรงก็ไม่ได้เลย แต่เห็นพี่เหน่งซิ่งมากมาตั้งแต่ไกลนะคะ
ไปคือไปหาหมองเลี้ยวด้วยนั่น
บอ
เออ ลืมไปว่าเอ้าเลี้ยวนี่ก็ได้ลืม
<laughs> ลีอาก็จะมา จัดต่อนะคะ
อาเฮ็ดทุกวิธี
อ๋อ
ทาง อยากที่ยังไป ในเพียงฮัลโหล อ่า เออ เขาร้องไงอ่ะเราจำไม่ได้ จำได้ทั้งเพลงจำได้อยู่แค่อย่างเดียวอะไรนะอะไร อะไรไม่เดินหลังไม่ใช่เดินหลังมันคนละเพลงเดี๋ยวอะไรนะ อะไร เอ๊ะ เขาขึ้นยังไง เดี๋ยวก่อน <laughs> ลืมเนื้อ เฮ้ยใครไปยำเนื้อให้ที <laughs> โอ้โห
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยที่สำคัญอย่าลืม
อ๋อเดี๋ยวนี้มากันเต็มเลยผู้ใดเนาะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวออกมาไม่ได้ โอ้โหไม่ได้เลยออก